สวัสดี ท่านกรรมการสงเคราะห์ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการ สถานพินิจและศูนย์ฝึก ของกรมพินิจทุกคนนะครับก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความยินดี กับท่านกรรมการสงเคราะห์ที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้นะครับที่ได้รับรางวัลไม่ว่าจะระดับ ดีเด่นระดับกรมระดับดีระดับดีมากนะครับซึ่งถือว่ากรมนั้นได้รับเกียรติอย่างท่านอย่างสูงสุดในการที่ได้เสียสละทั้งแรงกายแรงทรัพย์ในการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนของประเทศเราให้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพนะครับผมในฐานะตัวแทนของกรมพินิจนั่นต้องขอขอบคุณอีกครั้งด้วยความจริงใจและด้วยความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งมีส่วนในการทำให้ ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับวันนี้ก็จะเป็น วันหนึ่งที่หนึ่งผมอยากมาขอบคุณทุกท่านด้วยตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะมานำเรียนให้ท่านได้รับทราบว่าสิ่งที่ท่านได้ลงแรงลงมือนะครับเสียสละมีผลสำฤทธิ์อย่างไร ปัจจุบันนี้กรรมการสงเคราะห์เราทั้งประเทศ 2,800 กว่าท่านนะครับเกือบ 3,000 แล้ว ข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างของกรมอีก 4,000 กว่า 2 หน่วยได้รวมกันเนี่ย 8,000 นะครับในขณะที่เด็กเรามีอยู่ 3,000 2.6 เท่ากับเราเนี่ยเด็ก1คนเรามีคนดูแล 2.6 คนอันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่อยากเรียนในเวลาที่เหลือไม่มากนะวันนี้ท่านประธานกรรมการข้อแล้วก็ท่านกรรมการข้อที่ได้รับรางวัลเกือบทุกท่านได้มาทำงานของกรมกับทุกองค์กรนะครับจะมีทั้งปัญหาอุปสรรคความร่วมมือความสอดคล้องความเข้าใจไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แน่นอนกรมไม่ได้นิ่งนอนใจกับ อุปสรรคต่างๆนะครับสิ่งใดที่ทำให้ท่านอาจจะติดขัดไม่ถูกใจ ไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่ามันใช่บ้างไม่ใช่บ้างผมรับไว้โดยผมรับไว้ทั้งสิ้น ท่านมีกระดาษต่อหน้าทุกท่านนะครับดังนั้นวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มาเจอกันเนี่ยอยากให้ท่านเขียนรับทราบรับรู้ในประเด็นปัญหาต่างๆเพื่อ นำไป พัฒนาการทำงานร่วมกันและสร้างความเข้าใจร่วมกัน การทำงานนะครับนำไปสู่การมอบรางวัลนี้ก็ทราบว่า มีข้อสงสัย นะครับมีความไม่เข้าใจนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า <coughs> ส่วนหนึ่งที่กรมต้องสร้างกลไกขึ้นมาเพื่อกลั่นกรอง ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงาน รางวัลต่างๆเราอยากให้ทุกคนได้รับ นะครับแต่เราอยากให้การได้รับของท่านนั้นมี คุณค่าและมีเกียรติยศ ในชื่อเสียงของท่าน ในเกียรติภูมิของท่านในความรู้สึกหรือความยอมรับของ สังคม เพราะฉะนั้นเราจะมีกลไกมีกระบวนการกลั่นกรองคะแนนต่างๆเนี่ยอย่างละเอียดมากนะครับผมเรียนท่านเลยอย่างละเอียดมาก นะครับการทำกิจกรรมต่างๆท่าน ผมเข้าใจว่าท่านจะต้องก่อนเข้าทำหน้าที่ก็จะมีการ ประชุมเตรียมความพร้อมนะครับรับทราบเนื้อหาสาระต่างๆจากท่านผู้อำนวยการสถานพินิจทุกท่าน นะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจ ท่านต้องถามผู้อำนวยการพินิจ ถ้าผู้อำนวยการสถานพินิจไหนที่นั่งอยู่ข้างหลังท่านตอบไม่ได้ท่านถามผมเดี๋ยวผมจะให้เขากลับไปตอบท่านใหม่ นะครับเพราะเขาต้องตอบท่านได้ เขาตอบท่านไม่ได้ ไม่ได้ negative ซ้อน negative นะครับเพราะเขาต้องทำงานกับท่าน อย่างที่เรียนนะครับสถานพินิจกับท่านจะเป็น องค์กรเดียวกันที่กลมกลืนกันในการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นความเข้าใจต้องเกิดจากจุดเริ่มต้นเมื่อรายละเอียดต่างๆที่ท่านทำกิจกรรมแล้วส่งขึ้นมาถึงคณะกรรมการของกรมนั้นนะครับกรมจะดูจากเนื้อหาสาระ ที่ท่านได้ทำ โดยละเอียดเราเข้าใจว่าการปรับลดหรือการตัดคะแนนเนี่ยมีผลต่อความรู้สึกท่านทุกคนแน่นอนนะครับแต่ เราอยากให้การได้รับของท่านนั้นมี คุณค่าและมีเกียรติยศในชื่อเสียงของท่าน
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร สบายสบาย หากเราจะคบกันไป ฉันขอเพียงความรักและจริงใจ ไม่เคยต้องการอะไร